ครับสวัสดีครับผมหนึ่งเดมอิงโคนะครับผมวันนี้วิธีการดูแลรักษาหัว นะหัวสว่านนะฮะที่มีปัญหาอยู่บ่อยครั้งคือสว่านไฟฟ้าหรือสว่านกระแทกเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ไปสักพักหนึ่ง หัวมันจะขึ้นสนิมนะฮะทำไงให้กลับอยู่สภาพเดิมอย่างแรกเราก็ไปหาอุปกรณ์คือนะครับผมสกอตไบรท์ ที่มีใช้อยู่ตามบ้านทั่วไปนะครับผม นะฮะ เปิดเครื่องนะครับผม ตรงนี้ นะแล้วก็ใช้นะครับผมใช้สกอตไบรท์จับตรงหัวที่ขึ้นสนิมนะครับ แล้วก็ขัดไปข้างหน้านะครับผมไปข้างหน้า สว่านไฟฟ้าหรือสว่านกระแทกเนี่ยหัวเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ใช้งานเสร็จแล้วเราไม่ชโลมด้วยน้ำมัน นะครับผมมันจะขึ้นสนิมได้นะครับผม นะ ใช้สกอตไบรท์ขัดนะครับผมขัดไป ลงทุนแค่5 บาท 10 บาทครับผมนะฮะ หัวเริ่มมาแล้วผมมาแล้วเริ่มกลับสู่สภาพเดิมแล้ว เงานะครับผมนะต่างจาก อันเก่านะครับผมที่ขึ้นสนิมเถอะดูไม่น่าใช้นะครับ ครับอย่างนี้ ครับผม เรียบร้อยครับผมขอบคุณมากครับ